สวัสดีครับนะสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ พ่อพ่อแม่แม่อีหลานะ เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็ขาดบ่ได้นะครับนะสวัสดี เอฟ ซี พลังเงียบทุกๆคน นะครับเนาะห่างหายกันไปโดนครับ นะบ่าวฟังลำกะบ่ได้อัปเดตความเคลื่อนไหวบ่ได้ ลงคลิปบ่ได้ อ่าบ่ได้มาเปิด บ่ได้ อ่าเขาเรียกว่า บ่มีความเคลื่อนไหวของช่องนี้เลยเป็นเวลาเกือบเกือบเดือนครับเกือบเกือบเดือนอีหลีนะครับเนาะบ่ได้เฮ็ดหยังเลย นะครับเนื่องจากภารกิจหลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับเฮ็ดให้บ่มีเวลา นะครับในการที่สิมานั่ง อ่าเล่าข่าวมานั่งอ่าเว้าพูดคุย นะครับเสนอหลายๆประเด็นให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับทราบนะครับ นะมื้อนี้กลับมาแล้ว นะมื้อนี้กลับมาแล้วนะครับมื้อนี้นะครับวันที่สิบสาม พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ กะจบไปแล้วนะครับเนาะจบไปแล้วนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่ง พฤษภานะครับ นะ กับการโหวต นะครับเนาะ อ่า รางวัลคมชัดลึกอวอร์ดประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ นะซึ่ง น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยลูกสาวเขานะครับเนาะ อ่า อยู่ในส่วนของรางวัล ศิลปินลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมนะครับ ซึ่งคลิปเก่าๆผมก็ได้บอกแล้วว่าสาขาเนี่ย มันค่อนข้างที่จะแข็ง สาขานี้แข็งมาก เพราะยังครับเพราะว่า อ่าปีนี้เขารวมลูกทุ่งไว้น้ำ นะครับ นะลูกทุ่งหมอลำยอดนิยม ฉะนั้นแล้วเนี่ย มันบ่ได้มีแค่หมอลำนะครับอย่างปีที่แล้วปีที่แล้วก็คืออ่าหมอลำ ก็คือแข่งกันในเฉพาะแวดวงหมอลำนะครับเนาะมันเลยโอกาสที่เราจะได้ชนะรางวัลมันเลย มันเลยสูงนะครับ แต่ปีนี้คือเขาควบ ลูกทุ่งหมอลำ ยอดนิยมวันนี้มันเลย ด่านแต่ละด่านแล้วก็คู่ต่อสู้แต่ละคนนี่ค่อนข้างที่สิแข็ง พอสมควรนะครับนะดูจาก นะตลอดห่วงระยะเวลาในการโหวตเข้ามาเนี่ย นะครับเนาะ คนที่ขับเคี่ยวกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งมาตลอดก็คือไลอัน นะครับไลอันกาดบัณฑิตครับเป็นคนที่ขับเคี่ยวมาตลอด เนาะคนอื่นนี่บ่เท่าไหร่ครับอ่านุกธนดลกับแรกๆอาจจะอันนิดนึงแต่ว่าก็เริ่มบ่ค่อยมีปานใด เนาะแต่ว่าไลอันไลอันกับน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยคือ เบียดกันมาตลอดทาง นะครับจนล่าสุดก็คือปิดโหวตไปแล้ว เนาะครับเนาะ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็หวังแค่ว่า อ่าพลังในการโหวตของเราที่เรา ที่เฮารวมกันร่วมกันโหวตเข้าไปเนี่ย มันจะผลักดันนะครับให้ลูกสาวรับรางวัลนี้ขึ้นอีกหนึ่งปี นะครับก็คือ อ่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เนี่ยครับอ่าความประสงค์คือเพื่อนอยากให้ ลูกสาวเนี่ยได้รับรางวัลนี้อีกหนึ่งปีนะครับเป็นรับรางวัลสองปีซ้อน นะครับเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ย นะครับในมุมมองของผมนะครับเนาะบ่าวฟังลำมองว่า นะฮะอีหล่ามีสิทธิ์นะครับเนาะมีสิทธิ์ที่จะได้มีสิทธิ์ที่จะชนะ นะครับเพราะว่าเห็นจากพลังในการโหวตของ เอฟ ซี แล้วหรือว่าของบรรดาบ้านฮักอย่างต่างๆนะครับเนาะเป็นพลังที่แรงมากนะครับแบบ ทุ่มอิหลีทุ่มโหวตดันลูกสาวให้สุดทางอิหลีนะครับเนาะ แต่บัดนี้ นะบอสโจนะครับเนาะก็ได้มาประกาศ โพสต์ผ่าน Facebook นะครับเนาะ ว่านะครับงานในวันพรุ่งนี้ ก็คือวันที่สิบสี่พฤษภาคมเนี่ยครับเป็นวันประกาศผล นะครับประกาศผลรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดวันที่สิบสี่กุมภาสิบสี่พฤษภาคม นะบอสโจก็ได้มาประกาศนะเป็นข้อความประมาณว่านะครับเนาะ งานประกาศผลคมชัดลึกอวอร์ดนะครับเนาะบอสโจกับลูกสาว ติดภารกิจหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง นะครับจึงไม่สามารถนะร่วม เข้าร่วมงานนะครับ ในครั้งนี้ได้นะครับเนาะก็ ขอบคุณ ทุกๆแรงโหวต ของ เอฟ ซี ครับนะข้อความก็จะประมาณนี้ นะหลายๆคน อาจสิมองว่า เป็นอย่างบอสโจคือว่าไป อีหล่าอุ๋งอิ๋งบ่ได้รางวัลแมนบอ นะครับอันนี้คือ อ่าอันนี้คือบางคนอาจจะคิดจังสั้น ถึงขั้นว่าเป็นการวิตกกังวลและ อ่าเป็นการเขาเรียกว่าเสียดายนะครับหรือบางคนอาจถึงขั้นว่า อ่าเตรียมตัว ที่จะไป ร่วมงานนี้เพื่อแสดงความยินดีแล้วนะแต่ว่าบอสโจไม่ยกเลิกก็อาจจะไม่ได้ไป นะครับฉะนั้นแล้ว ผมก็เลยอยากมาอธิบายตรงนี้ว่านะครับเนาะรางวัลนี้ นะครับ รางวัลยอดนิยมหรือรางวัล ขวัญใจมหาชน โดยใช้ เสียงโหวต จาก เอฟ ซี จาก อะไรต่างๆ เขาจะไม่บอกศิลปินล่วงหน้า นะครับเนาะอันนี้พ่อพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ยังจำได้บ่ นะเมื่อปีที่แล้วก็เหมือนกัน นะครับปีที่แล้วที่ลูกสาวไปร่วมงานพออย่าง ปีที่แล้วที่น้องอุ๋งอิ๋งไปร่วมงานเพราะว่าน้องได้รับรางวัล ลูกทุ่งดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยม นะครับน้องก็เลยได้ไปร่วมงาน นะแล้วน้องก็เลยพ่วงรางวัลที่สองมาด้วยก็คือรางวัลลูกทุ่งขวัญใจมหาชน อืม อ่าลูกทุ่งหมอลำอ่าขวัญใจมหาชน น้องน้องได้ได้พ่วงมาสองรางวัลแต่ปีนี้น้องมีชื่อเข้าชิงแค่รางวัลเดียวก็คือรางวัล ลูกทุ่ง หมอลำยอดนิยมซึ่ง รางวัลนี้เขาจะไม่แจ้งตัวศิลปินล่วงหน้า ก็คือก็คือว่าให้ไปรุ่นเอาอยู่ในงาน ฉะนั้นแล้วนะครับเมื่อบอสโจประกาศแบบนี้ ว่าไม่ได้ไปร่วม นะก็ไม่ได้หมายความว่าน้องอุ๋งอิ๋งไม่มีสิทธิ์ได้รางวัลนี้นะครับ เพราะว่ายังเพราะว่าผมยังเชื่อ อยู่นะว่าแรงโหวตของพ่อแม่ เอฟ ซี เนี่ย นะ จะ แรง พอที่จะมอบรางวัลนี้ให้กับลูกสาวเป็นปีที่สองได้ นะครับเนาะ ก็ สุดท้ายนะก็ขอขอบคุณ นะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่ อ่า ซอยผลักดันลูกสาวนะครับเนาะ ขอบคุณมากๆนะครับก็หวังว่าจะอยู่แบบนี้ ตลอด จนกว่า อ่า สิเกิดเอียงขึ้น นะครับเนาะกายะถิ่มยะปาลูกสาวนะครับก็คลิปนี้นะฝากไว้แค่นี้นะครับ พอกันไหม คลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ